สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาปั้นซูชิแซลมอนอาบุริให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีข้าวญี่ปุ่นแล้วก็เนื้อปลาแซลมอน ขั้นตอนแรกในการปั้นเราก็มาปั้นข้าวก่อนเลย นี่นะครับ ปั้นข้าวให้ออกเป็นทรงเหลี่ยมๆรีๆแบบนี้นะครับ เมื่อเราปั้นข้าวได้ทรงรีทรงเหลี่ยมจนพอดีคำแล้วก็เอาเนื้อปลาแซลมอนที่แล่ไว้พอดีคำเข้ามาประกบแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีเพลย์ให้ดูอีกรอบนึง ประกบเข้ากับเนื้อแซลมอนแบบนี้แล้วก็เอานิ้วชี้ปัดหงายกลับขึ้นมาหนึ่งทีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลูดด้านบนประกบด้านข้างให้เนื้อปลาไปติดกับตัวข้าวก็จะได้คำข้าวซูชิแบบนี้แหละครับ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จสำหรับขั้นตอนแรกนะครับครับในขั้นตอนต่อไปเราก็จะเบิร์นเนื้อปลาให้สุก เนื่องจากเป็นซูชิแบบอาบุริแบบสุกนะครับ เราก็ต้องมาเบิร์นให้เนื้อปลาสุกแบบนี้นะครับนี่นะครับ เมื่อเราเบิร์นเนื้อปลาแซลมอนจนสุกแล้วก็เอามาจัดใส่จานแบบนี้ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซอสเทริมาราดบนเนื้อปลาแซลมอนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เมื่อเอาซูชิแซลมอนมาจัดใส่จานเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำซอสเทริราดลงไปบนเนื้อปลาเลยละครับ สำหรับน้ำซอสเทริตัวนี้ก็จะออกรสชาติหวานหน่อยนะครับ เมื่อเราราดน้ำซอสเทริเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ท็อปบนเนื้อปลาด้วย วาซาบิดองแบบนี้นิดนึงนะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับซูชิแซลมอนอาบุรินะครับ นี่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาน่าทานแบบนี้แล้วครับ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ